กลับมาที่ประเด็นหลักในช่วงนี้คุณสุภชัยกรณีของบริษัทโรงพยาบาลพระราม 9 จำกัดมหาชนหรือว่า PR9
ครับ
ล่าสุดนายธีรพันธ์ดิษยบุตร รองกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีและการเงินของ PR9 นะครับก็ได้เปิดเผยถึงแนวโน้มผลการงานในงวดปี 2565 โดยกล่าวแสดงความมั่นใจนะครับว่าจะมีรายได้ที่เติบโตมากกว่า 20% เมื่อเทียบกับงวดปี 2564 ที่ผ่านมานะฮะมีรายได้รวมอยู่ที่
ครับ
3,030 ล้านบาท ซึ่งในช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้นะครับมีรายได้รวมแล้ว 1,962 ล้านบาทนะครับก็ได้รับแรงหนุนมาจากยอดผู้ป่วยนอก
อือหือ
และผู้ป่วยในทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ทีนี้ถ้าเจาะจงลงไปดูแนวโน้มผลประกอบการในงวดไตรมาส 3 ก็ยังน่าจะเติบโตได้ดีกว่า
อือหือ
ช่วงไตรมาส 3 ของปี 64 แล้วก็เติบโตต่อเนื่องจากงวดไตรมาส 2 ของปีนี้ด้วยเนื่องจากผู้ป่วยภาคปกติทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมีการฟื้นตัวเป็นอย่างมาก ส่วนผลประกอบการในช่วงไตรมาส 4 ก็ยังมีโอกาสที่จะทำสถิติสูงสุดใหม่นะฮะจากการขยายห้องพักผู้ป่วยขึ้นมาอีกประมาณ 20 ห้องเพื่อรองรับความต้องการที่มีเพิ่มมากขึ้นครับ
นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับ PR9 เองก็มีการเตรียมนะครับเปิดศูนย์วัคซีนและปอดนะครับเพื่อรองรับตลาดนะครับหลังเปิดประเทศนะครับแล้วก็หลังโควิดมีการคลี่คลายลงนะครับขณะเดียวกันนะครับศูนย์เลสิกและก็ศูนย์ศัลยกรรมอื่นๆนะครับก็มีจำนวนผู้ป่วยเข้า มาให้ใช้บริการที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและในส่วนของศูนย์นอนหลับนะฮะที่เป็นศูนย์ที่เกี่ยวข้องตรงนี้นะครับก็ปัจจุบันมีผู้ป่วยมากขึ้นเช่นกันนะครับซึ่งในอนาคตอาจจะพิจารณาปรับปรุงแล้วก็แน่นอนนะครับว่าปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับในส่วนของศูนย์ต่างๆตรงนี้มากขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการรักษาเฉพาะทางนะครับก็ถือว่ามีผู้ป่วยมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันนะในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์อย่างบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยนะครับก็มีการปรับเพิ่มประมาณการกำไรของปี 265 นะครับของ PR9 ขึ้นอีก 3% นะครับเป็น 537 ล้านบาทนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้น 115% นะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนแล้วก็ปี 266 เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีก 5% เป็นที่ระดับ 563 ล้านบาทนะครับและก็เพิ่มขึ้นอีก 5% นะฮะจากปี 65 นะครับทั้งนี้นะครับก็เป็นผลมาจากความต้องการของลูกค้าที่อยู่ในระดับสูงนะครับโดยเฉพาะเคสผ่าตัดนะฮะที่อั้นมาตั้งแต่ช่วงของโควิดระบาดตอนนั้นก็คือเคสที่จะต้องมีการผ่าตัดต่างๆเนี่ยช่วงที่ผ่านมามันอั้นเพราะฉะนั้นก็จะเข้ามามากขึ้นนอกจากนี้นะครับในแง่ของเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับทางโรงพยาบาลเองมีการเปิดศูนย์นะครับ ตัวเป็นไทรอยด์นะฮะอย่างเป็นทางการนะครับก็ทำให้มีโอกาสที่จะสร้างฐานรายได้ลูกค้าในส่วนตัวนี้เพิ่มมากขึ้นก็มีการปรับเป้าหมายราคาของหุ้นของ PR9 นะครับเป็น 20 บาทและก็มองว่าจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับนะฮะ
ถือเป็นหนึ่งใน หุ้นโรงพยาบาลที่น่าจับตามองมากที่สุดหุ้นหนึ่งนะฮะ
ครับ
คือในวงการการแพทย์เนี่ยเป็นที่รู้กัน
อือฮึ
ว่าพระรามเก้าเนี่ยเขาขับเคลื่อนด้วยคุณภาพทางการแพทย์
อ่า
คือบุคลากรนะฮะ
ครับ
ในโรคเฉพาะทางต่างๆซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ครอบคลุมแทบจะทุกโรคแล้ว
อืม
รวมตัวกันอยู่ที่พระรามเก้า
อ่า
แล้วก็ด้วยราคาค่างวดของพระรามเก้า
ครับ
ที่มันอาจจะไม่ได้สูงเท่ากับพวกโรงพยาบาลพรีเมียมอื่นๆแต่คุณภาพทางการแพทย์นี่
อ๋อครับ อ่าฮะ
ถือว่าเป็นหนึ่ง
ครับ
นะฮะก็เลยเป็นจุดขายสำคัญนะฮะคือหลายโรงพยาบาลเนี่ยเขาอัพราคาค่าบริการขึ้นมา
อืม อือฮึ
ด้วยการมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการสร้างบรรยากาศที่มันดูฮารุฮารา
อ่า ครับ
หรูหราสุนัขเห่า
อ่าฮะ
นะแต่ตรงนั้นมันยังไม่ใช่มูลค่าที่แท้จริง
ครับ
ในธุรกิจการแพทย์นะฮะนั้นด้วย
อืม
PR9 เองนะครับข้างไปด้วย
ครับ
บุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องบอกว่าล้วนแล้วแต่มีชื่อเสียง
อ่าครับ
นะฮะชั้นนำของประเทศเลยเนี่ย
ครับ
ก็เป็นจุดแข็งเป็นจุดขายสำคัญที่จะสร้างการเติบโตให้กับผลประกอบการได้นะครับในช่วงต่อจากนี้
อืม